สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่าครับวันนี้พาพี่น้องครับมาหาเลาะทงหาง่วงงามครับราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับวันนี้พบกันเป็น EP ที่2ครับกับพิกัดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับคอกพ่อสิทธิ์วัวงามครับ บ่เสียเวลาครับทักทายกับน้องพัดได้เลยครับน้องพัดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ของท้าวเงาะครับผม
ครับ พบกันเป็น EP ที่2 เนาะ
EP ที่2ครับเนื่องด้วยระยะเวลาและโอกาสครับมันบ่ตรงกันปานใดครับผม
ครับ <laughs> เวลาบ่ตรงกันจักเที่ยครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เป็นโอกาสดีหางัวงามใส่ปีใหม่พี่น้อง
ครับผม แม่นครับ ครับผมงัวท้องงัวแม่ลูกครับผมใกล้คลอดก็มีครับผู้ใดอยากกินน่อง
ใกล้ท้องก็มี
แม่นครับ
คลอดวันที่1ที่2มกราคมนี่เนาะ
แม่นครับเร็วๆนี้ครับ
ผู้ใดอยากเอาไปฉลองปีใหม่เอาไปล่อกินน้องเนาะ
ครับผม ครับผม
เอาพิกัดตั้งอยู่ไสครับผม
พิกัดฟาร์มเฮาอยู่บ้านโนนแต่ครับตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคามครับเบอร์โทรฟาร์มกับ0924345192ครับอีกเบอร์กับ0878641623ครับ
ครับ
Facebook พัดออนิววังงามสารคามครับผมสามารถ
ครับผมการรับประกันเป็นยังไงครับผมการรับประกัน
ตรวจสอบทักมาได้ครับ รับประกันสากลครับผม2อาทิตย์ครับผม
2 อาทิตย์14วันเนาะ
ครับผมภายใน 1อาทิตย์ครับผม
รับประกันตำหนิ ภายใน1อาทิตย์เนาะ
ครับผม
จังไหนก็เห็นครับพี่น้องเอาไปขาตกขาถอนหน้าดังหางดอกสีโค้งสุดครับ
แม่นครับผมรับประกันสากล
มือสองมือก็เห็นนะครับพี่น้องประกันภายนอก
เห็นครับผม ครับ
สำหรับการขนส่งส่งจังไหนครับ
ส่งฟรีอีสานครับส่งได้ทั่วไทยครับโทรมาคุยกันครับผม
คือทุกตัวนี่ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนำเนาะ
แม่นครับต่อรองได้ แม่นครับผม
เอาถือว่าพี่น้องบ่ต้องไปคิดยากเรื่องการขนส่งครับพี่น้องต่อได้เท่าไหร่ก็ส่งฟรีบ่มีบวกเพิ่มเนาะ
แม่นครับผม บ่มีหัวครับ
สำหรับอีสานแต่ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้ก็โทรมาครับ
โทรมาได้ครับเรามี
ครับราคา
รถส่งครับผม
มีรถส่งทั่วประเทศเนาะ
แม่นครับ
เอาขออนุญาตไปตัวเลขแห่งหมานครับพี่น้อง
เอาตัวนี้เลยครับผม
เอาแม่หัวโลนเนาะ
หัวโล้นท้องครับโล้นธรรมชาติแม่นครับผม
อันนี้หัวโลนทองเนาะ นี่พี่น้องแม่หัวโลนครับ
สูงผม
ตัวนี้ทองกับผู้ใดครับ
ท้องกับ CY178 ครับผม
ท้องกับ CY 178
3 เดือน
ท้อง3เดือนเนาะ
ครับท้อง2ครับผม
ท้อง2ตัวนี้ประกันท้องประกันตำนี้เนาะ
ประกันท้องครับตำนี้ครับผม
วัวทุกตัวมีคลิปมั้ย
มีครับมีคลิปตัวท้องครับ
อ๋อวัวท้องมีคลิปวิดีโอการตรวจพี่น้องสบายใจนะครับพี่น้องหมอตรวจให้เรียบร้อย
แม่นครับสบายใจครับ ครับผม
เป็นแม่ท้อง2กับ CY 178 3เดือน
ครับผม ครับ
ท้องที่2เนาะ
ท้อง2ครับสูง 142เลยครับ
ความสูง 142เนาะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องตำหนิบ่มีแข้งขาดี อ่างลามสวย อ่ะนี่อ่างใหญ่ๆแข้งขาดีครับพี่น้องสูง 142เอาตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
ครับผม ครับ เอาเบาๆครับ 39,000 บาท
39,000 บาทพี่น้องอันนี้คือแม่ทองหัวโลนพร้อม
ครับผม แม่ทองหัวโล้นครับโล้นธรรมชาติด้วยครับ
อันนี้ โลนธรรมชาติบ่
แม่นครับ
โอกาสลูกเกิดมากก็สิโลนธรรมชาติเนาะพี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดเขายากครับ
แม่นครับผม ลูกแรกเพิ่นตัวผู้ด้วยครับ
ลูกแรกตัวผู้เนาะ
แม่นครับ
พี่น้องไปรุ่นตะเกามันสิขันกัน
ครับ
39,000กับงวดทองครับ
ครับผม
แล้วก็ทองหัวโลนธรรมชาติพร้อม
ครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ก็ ครับผม
ราคาส่งกันหลายพันนี่เนาะ
แม่นครับส่งได้ครับ
<laughs> ราคาส่งอันนี้คือการบริการจากทางคอกของพอสิทธิ์ครับพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งแผ่นหลังกว้างๆครับนี่สวยๆแดงครบเครื่องครับโบ๊ทครับแม่หัวโลนธรรมชาติ 39,000 บาทคือราคางวดทองประกันท้อง
แม่นครับ
ตำหนิไม่มี เชื่องครับพี่น้อง
เชื่องครับ
3 เดือน กับเจ้าโชคเนาะ
ครับผม
CY 178ครับพี่น้องดูแผ่นหลังนี่ครับ ราคางัวทองหลักสามแม่หัวโล้นครับพี่น้องนี่เอาช่วงมันราคาพอซื้อพอฟังพี่น้องเอาไปเก็บครับ
รักสามครับผม ครับผมพอซื้อแห้งครับช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้เนาะ
ครับ
เอาตัวต่อไปครับผม
ต่อไปก็เป็นแม่ทองครับผม
ช่วงแรกเดี๋ยวเขางัวทองกันได้พี่น้องมีหลายโตหลายโคมแล้วก็แม่ลูกครับแม่ลูกก็สวยๆทั้งนั้นเลยผู้ใดพอมีเงินช่วงนี้ครับน่าเก็บครับราคาพอซื้อแห้ง ตัวที่สองนี่แห้งอ่างใหญ่เลยครับพี่น้องนี่
หัวอ่างครับตัวนี้ครับ
โอ้วัวดุกหมูตัวนี้
ครับ
<laughs> เนาะมันหนาไหม เอาพี่น้อง ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลย หนาหนาตันตันเลย
ครับ
น้องตั้งไว้มันงัวผูครับ
หัวทอง7 เดือนครับเจ้าบิ๊กครับผม
โอ้ตัวนี้ท้อง7 เดือน
ครับผม
กับเจ้าบิ๊ก
ครับ
พี่น้องเอกสารใบหลอดมีครบนะครับ
มีครบครับผม
แต่ว่าเผื่อกระชับเวลาเนาะ
ครับ
จึงเชื่องครับแผ่นหลังกว้างๆแบบนี้ครับ สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
145นี่ครับ
145เนาะ
ครับผม
ท้อง7 เดือนรอกินน้องได้เลย
ครับ
ท้องที่ไหนครับ
ท้องสองครับตัวนี้
ท้องสองเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องนี่อ่างใหญ่ๆแบบนี้ครับนี่ สูง140กว่าครับ
ครับ
โอ้เป็นเครื่องโบสตัวนี้เนาะ
โบทครับผม
โอ้เครื่องดำนะครับพี่น้องเครื่องเพจดำ เดี๋ยวฟังนี้ก่อน นี่ สูง145ท้องกับเจ้าบิ๊
ครับ
ก7 เดือนครับประกันท้องประกันตำหนิ แข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิครับเรียบดีครับผม
คือรับประกันตำหนิพี่น้องเห็นภายใน14
ครับ
วันแจ้งได้ครับ
ครับผม
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
แม่นครับผม
7 เดือนแก่ๆแบบนี้เปิดราคาเท่าไหร่ยังไงสิ
แก่ๆครับ 39,000 บาทเท่านั้นครับผม
หลักสาม
แม่นครับผม
บ้าพี่น้องยังหนาเลยพี่น้อง39,000นี่คือท้องแก่7
ครับ
เดือนครับพี่น้องเอา
7 เดือนครับผม
ไปท่านกับท่านครับต่อได้อีกบ่
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีก
ครับผม
แถมส่งฟรีอีก
แม่นครับ
ส่งฟรีทั่วอีสาน
ทั่วอีสาน19จังหวัดส่งฟรีเลยครับ
19 จังหวัดส่งฟรีแต่ว่าถ้ารอบนอกไกลๆอีสานจักหน่อยถ้าราคาตรงกันก็อาจจะส่งฟรีได้พี่น้อง
ครับ อาจจะส่งฟรีได้ครับผม
นี่เบิ้งเป็นท่านหลังครับ
ครับ
ท้อง7 เดือนกับอันนี้
เจ้าบิ๊กครับผม
กับเจ้าบิ๊กเนาะ
ครับผม
หนาๆตันๆเอายางพี่น้องเบิ้งครับ
ฟังท่าน
นี่ครับพี่น้องนี่
เป็นงัวดูกหมูครับผม
งัวดูกหมูจอยบ่เป็นครับ
แม่นครับ
ขังคอกไป30,000กับบ่จอยครับงัวแบบนี้พี่น้อง
ครับผม
แข้งขาดีครับ หนาๆตันๆท้อง7 เดือน
ครับผม
เอาไปรุ่นเพศอย่างเดียว
แม่นครับ
นี่ครับ ประกันท้องประกันตำหนิ39,000 บาทครับไซส์ใหญ่ยักษ์เลย
ครับผม
ตัวต่อไป เอาตัวต่อไปเอาผู้ใดมักสีแดงครับบัดนี้เอาไซส์ใหญ่ยักษ์เลย
ครับผม
อันนี้เป็นแม่สถานะเป็นยังไงครับตัวนี้
ท้อง7 เดือนครับผม
ตัวนี้ท้องแก่เฮือน
ครับผม
7 เดือน ท้องกับไผครับตัวนี้
ท้องครับเค31ครับ
ท้องกับ KF31 ครับพี่น้องแม่แดงใส่ใหญ่
ครับผม ใส่ไงครับ
ตัวนี้สูงใหญ่ก็2ตัวที่แล้วนะครับพี่น้อง
ครับ เบียด 150ครับ
เบียดไป150เลย
ครับผม
แดงจนแสบตาครับตัวนี้แดงบดครบเครื่องท้อง7
ครับ
เดือน
7 เดือนแล้วครับ
กับ KF31
ครับผม
เป็นท้องที่ไหนครับ
ท้องสองครับตัวนี้ครับ
เป็นท้อง2กับ KF31 ครับพี่น้องเนี่ยเอาไปรุ่นน้องคือกันไปรุ่นเพศคือกัน
ครับผม
อ่ะโคนหางใหญ่ๆแบบนี้ครับ ตำหนิไม่มีเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
บ่มีตำหนิจักโตได้ครับถ้ามีตำหนิตรงไหนเฮาก็สิแจ้งก่อนเนาะ
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องนี่
โทรสอบถามได้อีกทีหนึ่งครับผม
โทรสอบถามได้วิดีโอคอลอีกทีนึงเนาะ
ครับผม
พี่น้องว่ามันตรงตัว ในคลิปบอพี่น้องนี่อ่ะวิดีโอคอลได้ครับตัวนี้ท้อง7เดือนกับ KF31 ไซส์เบียดไป150 ประมาณ147
แม่น ครับผม ครับ ครับผม
48บวกครับตัวนี้
แม่นครับ
อ่ะนมสีไม่มีติ่งครับแต่ว่าลำตัวยาวครับอ่างใหญ่
เงาครับ
ใหญ่ยาว
สีผิวเพิ่นดีนะครับตัวนี้เรียบ
สีก็ดี <laughs> อ่ะเกลี้ยงดีเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น ครับผม
พี่น้องบ่มีแป้วปานใด โคนหางใหญ่ๆ เดี๋ยวจะถามราคาให้ด้วยครับพี่น้อง โอ้แข้งขาใหญ่ครับพี่น้องเนี่ย ท้อง7เดือน
ครับผม
กับ KF31 รอกินน้องเลยประมาณตอนนี้ท่านว่าเนาะมกรากุมภา
ครับผม กุมภามีนาครับครับผม
ประมาณกุมภา มีนานี่ครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ไหนครับ
47,000 บาทครับตัวนี้ครับ
47,000ครับพี่น้องอันนี้คืองัวแดงใส่ใหญ่เด้อพี่น้อง
ใส่ไงครับ
เบียดไป150แล้วก็ท้อง7เดือน
ครับ
กับพอดีพร้อม KF31 ประกันท้องประกันตำหนิต่อรองได้
ครับผม ต่อรองได้ครับส่งฟรีเหมือนเดิม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับผม
ผู้ใดมักงัวใส่ใหญ่ครับแล้วก็ราคาหลักซีน้อยๆครับพี่น้องนี่
ครับ
วัวต่อรองได้ครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ครับ
สวยๆเลย
ม้วนหนังหนานะครับตัวนี้
หนังหนาแดงโบดครบเครื่องครับนี่พี่น้องเบื้องขา
หนังหย่อน
ใหญ่ครับ <laughs> ตันๆเลย ตำหนิไม่มีครับ เอาตัวต่อไป
ครับ
เอาเป็นแม่แดงครับแม่แดงโบดอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
ตัวนี้ก็สถานะคือท้องเนาะ
ท้องสาวครับผม
เอาเป็นท้องแรกพร้อม
แม่นครับผมท้องแรก
เอาพี่น้องสาวท้องแรกครับแดงโบดครับเมืองนมครับนมไข่แล้วพี่น้อง
ครับผม ใกล้คลอดครับตัวนี้
ใกล้คลอดแล้ว
แม่นครับ
ท้องยักเดือน
8 ถึง 9 เดือนครับ
ท้อง8สิเข้า9เดือนแล้วครับพี่น้องเอาผู้ใดบ่มักถาโดนครับ
ครับผม ครับ
ท้องก็ไปครับตัวนี้ครับ
ท้องครับเจ้าบีเครื่องครับผม
ท้องกับเจ้าบิ๊กเนาะ
ครับผม
ท้อง8-9เดือนคลอด
ครับ
วันที่อะไรครับตัวนี้
ปีใหม่แล้วเนี่ยนะครับ
ปีใหม่
หลังปีใหม่น้อยหนึ่ง
กำหนดคือวันที่
วันที่2ครับผม
2 มกราคมพี่น้องเอาไปฉลองเข้าดาวปีใหม่เลยครับ
แม่นครับผม
คลอดกำหนดคลอดตามใบนะครับ2 มกราคม67ท้องกับเจ้าบิ๊ก8-9เดือนแล้ว
ครับผม ครับผม
เป็นท้องแรกพร้อมเนาะ
ท้องแรกสาวท้องแรกครับผม
เอาพี่น้องเอาสดๆเลยครับพี่น้องนี่ผู้ใดบ่อยากขาโดนครับอยากล่อกินน้องเลยใกล้ๆจ่อๆปีใหม่นี่ครับ อ่ะเครื่องดำโบดครับ สูงประมาณ100เท่าไหร่ครับตัวนี้
145เลยครับ
145ครับวัวสาวท้องแรกกับเจ้าบิ๊ก
ครับผม ว่าดูกหมูครับ
งัวดูกหมูจอยว่าเป็นครับ
ครับ
อ่ะหนังหนาดีครับพี่น้องเมืองหนังข้อ อ่ะเล็บสวยครับนมไข่เบิดละครับพี่น้อง
ครับผม
เอาไปรุ่นเพศเอาพี่น้อง อันนี้คือสาวท้องแรกนะครับพี่น้องนี่
ครับ
ผู้ใดอยากได้ท้องแก่ๆครับ กำหนดคลอด2 มกราคม67 ครับพี่น้องไปฉลองปีใหม่ได้กินน้องแน่นอนครับพี่น้องเนี่ย
ครับผม ครับ
<laughs> ไปรุ่นตะเพศครับ ตำหนิบ่มีเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
พี่น้อง นี่
หนังเปเลยครับ
อ่ะหลังเปๆครับพี่น้องเอาปูสาดนอนเลยนี่ นี่โคนหางใหญ่ๆ สูง145ท้อง 8 เดือนท้องแรก
ครับ ท้องแรกครับผม
ตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่
45,000 บาทครับผม
45,000 บาท
แมนครับ
กับงวดทองแรก8-9 เดือนนี่ครับพี่น้องตำนี้บ่มี
ครับ มอมี่ครับผม
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วไปอีสาน
แมนครับ
อ่ะพี่น้องใครชอบของใหญ่ครับพี่น้องนี่ ท้องแก่ๆแบบนี้ครับ ท้อง8-9 เดือนแล้วครับรอกินน้องได้เลยต่อได้อีก
ครับ ต่อได้อีกครับผม
อ่ะตำนี้บ่มี
ครับ
อ่ะพี่น้องสวยๆเลย เหลือตะหลุดเพจอย่างเดียวพี่น้องนี่ หนังหนาดีแห้งครับตัวนี้ อ่ะจึงเชื่องพร้อม เอาตัวต่อไป ตัวต่อไปเอาเข้าสู่โหมดแม่ลูกครับวันนี้มีจะคมแม่ลูกครับ
ครับแม่ลูก ผูครับตัวนี้ครับ
เอาแม่ลูกผูเนาะเอาคมแรกครับพี่น้องแม่ลูกผูอนาคตพอพันธุ์ครับพี่น้อง
ครับผม ลูก
หนังหนาดี
ฮิวโก้เลยครับ
ลูกฮิวโก้เนาะฮิวโก้
แม่นครับ
HP 006ครับพี่น้อง
3 เดือนกว่านะครับ
3 เดือน
ครับ
อนาคตพอพันธุ์ในเล่นตัวนี้เนาะ
ครับผม
พี่น้องนี่แข้งขาใหญ่ยาวดีเป็นลูกโตที่ไรครับนี่
ม้วนลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องแม่สดยังสดนะครับพี่น้อง
แม่ประมาณ 145เลยครับสูง
ลูก แม่สูงประมาณ145ลูกฮิวโก้ HP 006 3 เดือนเอกสารใบหลอดมีเนาะ
ครับผม 3 เดือนครับ มีครับผม
แต่ว่ายาวดีครับพี่น้องใจลูกดีนะครับพี่น้องเนี่ย แม่คือสิบ่ต้องผสมหรอกเนาะ
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างพี่น้องเอาล่อเป็นสัตว์อีกจังน้อยลูกผูกอะขุนเนาะข้าวเดียวครับพี่น้องลูกผูมันใหญ่ไว้
คุณเอาครับผม ครับผม
แม่สูง 145ลูกฮิวโก้เอกสารใบหลอดครบ
ครับ
นี่ตำนี้บ่มีนะครับเนาะ
มีตำนี้ครับผม
พี่น้องแดงแดงแต่ว่าใจลูกเก่งนะครับพี่น้อง ลูกนี่แดงก็แม่ก็ของครับพี่น้องนี่ แข้งขาใหญ่ยาวดี ลูกฮิวโก้3 เดือน
ครับผม
แม่ก็หนังหนาดีสีแดงเข้ม เชื่องเชื่องครับพี่น้องนี่เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ลูกฮิวโก้นะครับ สายผูสายขุนเนาะ
ครับผม
เลี้ยงเอางัวผูข้าวเดียวครับเด็กขายไว้
ไอ้สองตัวครับว่า
<laughs> เอาเปิดราคาเบาๆคมแรก
ราคาเบา เอาเบาๆ39,000 บาทครับผม
ได้2 ตัว
สองตัวครับ
39,000แม่นี่คือแม่ ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับผม
แม่ก็สดอยู่เด้อพี่น้องนี่
ครับผม
39,000ลูกฮิวโก้
หนึ่งว่าสองตัวครับผม
แข้งขาใหญ่ยาวครับพี่น้อง อีกบ่โดนแม่ก็สิเป็นสัตว์เนาะ
แม่นครับว่าสดๆอยู่ครับ
ลูกก็ขุนเอาพี่น้องขุนขายเป็นเนื้อก็ได้ขายเป็นพอพันธุ์ก็ได้
ครับ
นี่39,000แล้วพี่น้องคมใหญ่ๆแบบนี้ครับ ได้2 ตัว
ครับ
อีกหน่อยแม่สมบูรณ์ ก็เอาไปทับครับพี่น้องนี่ลูกผูกันใหญ่
ผมครับเพิ่นขาดน้ำเลี้ยงอยู่ครับ
มันนี่มันขาดนมเลี้ยงซิเนาะ
แม่นครับผม
เรื่องให้นมลูกครับพี่น้องนี่39,000ครับพี่น้องคมใหญ่ๆลูกแรกพร้อม
ครับ ครับ
สารภูงบหลักมีหลัก3ครับพี่น้องนี่อยากเอาไป พัฒนาต่อยอดเอา เลี้ยงลูกปู่ข้าวเดียว10,000 20,000เนาะลูกปู่ข้าวเดียวครับ20,000กว่านี่
ครับผม
คมนี่39,000ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่าครับพี่น้องนี่ตำหนิไม่มี
ต่อรองได้ครับ แม่นครับ
ลูกฮิวโก้เอกสารใบหลอดมีครบครับ นี่พี่น้องจักหน่อยไปทับเนาะแม่เนาะ
ครับผม
มักพอได้ก็ใส่เอาครับพี่น้อง
แม่เพิ่นมีเม็ดข้าวโพดอยู่น้อยหนึ่งครับ
แม่มีนมติงเนาะ
ว่าแม่นติ้งครับเป็นเม็ดข้าวโพดครับ
เม็ดก็เม็ดข้าวโพดครับพี่น้อง แจ้งไปก่อนครับเท่าเม็ดข้าวโพดครับ
ครับผม
นี่39,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ตัวต่อไป
เอาละครับ
ตัวต่อไปเอาคู่ที่สองครับพี่น้องโคมใหญ่ๆอีกโคมหนึ่งครับอันนี้เป็นแม่ลูก
ครับผม หัวโล้นครับ
ลูกผูเนาะตัวนี้เนาะ
ลูกภูครับผม
พี่น้องลูกก็แข้งขาใหญ่ดี
ลูกวิโก้ครับ
ลูกพี่โก้2 ล้านเนาะ
ครับผม
แม่นี่เป็นหัวโลดเนาะ
หัวโล้นครับ
หัวโลดเม็ดสีแดงเข้มครับพี่น้องนี่
สีปากตาลสูงนะครับ
สีบักตาลสุกเข้มๆแดงบดครับพี่น้องขอบหูขอบขาขอบตา
ขากระดำครับ
ขากระดำ เป็นลูกโตที่ไหนครับนี่
ว่าลูกสองครับ
ลูกสองเนาะ
ครับผม
ฮิวโก้ได้ยักเดือนแล้วครับตัวนี้
ประมาณ4-5 เดือนครับ
ประมาณ4-5 เดือนเอกสารใบหลอดมีแม่สูงเท่าไหร่ครับ
ครับผม 150ได้ครับ
แม่สูง150ครับ
ครับผม
แม่ใส่ใหญ่ๆครับพี่น้อง เป็นลูกสองนะครับตัวนี้เนาะ
ครับผม
ลูกฮิวโก้ไอ้ลูกไอ้วิโก้
ลูก วิโก้ครับ
4-5 เดือน
ครับผมสีดีแห้งครับทั้งลูกทั้งแม่
สีแดงเข้มเลยนะครับเนาะ
ครับ
สีไอออกน้ำตาลนิดหน่อยเนาะ
น้ำตาลครับผม
แดงใหม่ครับแดงน้ำตาล ลูกชายวีโก้ 4-5 เดือนเอกสารใบหลอดมีครับ
ครับผม
ตำหนิไม่มี
บ่มีตำหนิครับ
เบิ้งแม่ครับพี่น้องไอ้นี่แม่หัวโลนครับ นี่ แต่ว่ารับประกันสีครับตัวนี้สีแดงดีสูงประมาณ150เนาะ
สี ครับผม
แข้งขาใหญ่ยาว นี่ลูกไส้ครับพี่น้อง แม่ทับไปครับตัวนี้
แม่ท้องว่างนี่ครับ
แม่ท้องว่างเนาะ
ครับผม
พี่น้องเอาไปทับเอา มักตัวใดใส่เอาครับแม่บอกแม่พันธุ์ตัวงามๆแบบนี้ครับหนาๆแบบนี้สีก็ดี ได้ตัวแม่มากขึ้นสิคักนะตัวนี้เนาะ
ครับผม
แต่เกาลูกมันขันกันนะครับพี่น้องนี่อันนี้ลูกวิโก้2 ล้านครับ
ครับ
4-5 เดือน
ครับ
เอกสารใบหลอดมี เอาไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงได้ครับ
ครับผม
เม็ดสีมันดีครับตัวนี้ เอาคมใหญ่ๆนี่เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
55,000 บาทครับ
55,000 บาทครับพี่น้องกับแม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่แล้วก็ลูกชายวิโก้2 ล้านครับ4-5
ครับ ครับผม ครับ
เดือน ตำหนิไม่มี
ครับผม
นมสีไม่มีติ่ง
โมมี่ครับ
55,000ครับพี่น้องเอาไปทับเอา
ครับ
จากน้อยท้องมาแม่ท้องมาก็สิรักหาบ่เด้
รักหารักหกปุ่นแหละครับ
<laughs> แม่หัวโล้นใส่ใหญ่แบบนี้ครับพี่น้อง ลูกได้ก็เป็นของแถมซะ
ครับ
พี่น้อง 55,000ต่อได้เด้อครับพี่น้องต่อได้แล้วก็ส่งฟรี้
ต่อได้ครับต่อได ทุกตัวครับ
ทั่วภาคอีสานคือเก่าครับพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับนี่
ครับผม ครับผม
แม่สดๆครับ แดงบด
ครับ
จัดๆเลยครับพี่น้องนี่ใจลูกดีนะครับนี่เบิ่งลูกไส้ครับ พี่น้องอยากได้เอาเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงเลยครับในอนาคตนี่ โอ้สีแดงแห้งครับพี่น้องสีเข้มดี
ครับ
55,000ต่อรองได้ส่งฟรี
ครับ แม่นครับผม
ทั่วภาคอีสาน
ตัวอีสานเลยครับ
ตัวต่อไป
หมดแล้วครับผมสำหรับมือนี้ฟาร์มเฮามี
เอา หมดแล้วตี
ครับผม
<laughs> เอาชมเพื่อนๆเลยครับพี่น้องเอามื้อนี้มีแม่ลูกสองโคมเนาะ
ครับผม
เป็นแม่ลูกลูกปูแล้วก็งัวทองอีก
ท้องที่ตัว
3-4 ตัวครับพี่น้อง
ครับผม
ราคาพอซื้อพอต่อทุกตัว
ครับผม ตัวนี้นี่บ่ได้เปิดครับ
ตัวนี้ไม่ได้เปิดเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> เรางัวทองกับหลักสามครับพี่น้องงัวทองแก่ๆนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ
หลักสามแม่ทองหัวโล้นกับหลักสาม
ครับ
แล้วก็มีตัวเดียวหลักสี่ไอ้
สองตัวครับหลักสี่
สองตัวครับ47,000กับทอง8 เดือน
45,000 ครับ
43,000ครับราคาต่อรองได้ทุกตัว
45,000 ครับ45,000ครับผม
45,000พี่น้องมีงบเท่าใดโทรมาคุยกันก่อนครับพี่น้องมีหน่อยมีหลายก็โทรมาว่าอยากได้ตัวนั้นตัวนี้
คุยกันได้ครับ ครับผม
ลดได้ส่ำไหนครับพี่น้องเว้าง่าย
ครับผม
ขายง่ายครับพี่น้องห้อยวิไอ้ห้อยไปพัดครับพี่น้อง
ครับผม
พ่อสิทธิ์บัวงาม
ครับ
หรือว่าเขาไม่ชมตัวจริงเลยเนาะอยู่คอกอยู่ฟาร์ม
ครับผมยกคอกครับมีตลอดบ้านโนนแต่ครับตำบล
บ้าน โนนแต่ตำบลทาสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้โชคโชคมันครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ